สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องไทยออโต้วิทช่องที่รวมความรู้เรื่องเทคโนโลยียานยนต์ รถยนต์รถถังอากาศยานไปจนถึงอาวุธยุทโธปกรณ์สุดล้ำจากทั่วโลก ถ้ายังไม่ได้กดติดตามอย่าลืมกด sub กดไลค์เพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากเรานะครับ วันนี้เราจะพาทุกคนไปรู้จักกับระบบป้องกันทางอากาศที่ทั่วโลกจับตามองอย่าง S-400 Triumf ปี 2025 ระบบขีปนาวุธต่อต้านอากาศยานขั้นเทพจากรัสเซียที่ว่ากันว่าเป็นหนึ่งในระบบป้องกันทางอากาศที่ดีที่สุดในโลก S-400 Triumf หรือในชื่อรัสเซียว่า SA-21 Growler เป็นระบบป้องกันภัยทางอากาศระยะไกลที่พัฒนาโดยอัลมาสอันตี้สำหรับกองทัพรัสเซียซึ่งในปี 2025 นี้มีการอัปเกรดระบบเรดาร์ใหม่ให้สามารถตรวจจับเป้าหมายได้ไกลขึ้นกว่า 600 กิโลเมตร และยังสามารถติดตามเป้าหมายได้พร้อมกันมากกว่า 80 เป้าหมายในเวลาเดียวกันด้วยความสามารถในการยิงขีปนาวุธได้ถึง 4 รุ่นในเวลาเดียวกันทำให้ S-400 กลายเป็นระบบที่สามารถรับมือได้ทั้งเครื่องบินรบล่องหน ขีปนาวุธร่อนไปจนถึงขีปนาวุธระยะกลางขีปนาวุธหลักที่ใช้กับระบบนี้คือ 40N6 ซึ่งมีระยะยิงไกลถึง 400 กิโลเมตร และสามารถทำลายเป้าหมายที่บินด้วยความเร็วเหนือเสียงได้อย่างแม่นยำ โดยขีปนาวุธรุ่นใหม่นี้มีระบบนำวิถีแบบ Active Radar Homing ที่ช่วยให้สามารถโจมตีเป้าหมายได้แม้ในสภาพแวดล้อมที่มีสัญญาณรบกวนสูง S-400 ยังสามารถใช้งานร่วมกับเรดาร์หลายประเภท ทั้งเรดาร์ตรวจจับระยะไกลและเรดาร์ติดตามเป้าหมายแบบหลายย่านความถี่ ทำให้มันสามารถตรวจจับเครื่องบินรบที่มีเทคโนโลยีล่องหนได้อย่างมีประสิทธิภาพ ในแง่ขององค์การติดตั้ง S-400 ถูกออกแบบมาให้สามารถเคลื่อนที่ได้อย่างรวดเร็ว และใช้เวลาติดตั้งเพียงไม่กี่นาที โดยใช้ยานยนต์ 8 ล้อแบบ MAZ 543M ซึ่งสามารถบรรทุกแท่นยิงได้ถึง 4 ลูกต่อลูกพ่วง 1 คันนอกจากนี้ระบบยังควบคุมโดยศูนย์บัญชาการอัตโนมัติที่สามารถทำงานแบบแยกหน่วยหรือแบบรวมศูนย์ก็ได้ ทำให้การป้องกันพื้นที่สำคัญหรือฐานทัพมีความคล่องตัวและปลอดภัยมากยิ่งขึ้น สิ่งที่ทำให้หลายประเทศสนใจในระบบนี้คือราคาที่คุ้มค่าเมื่อเทียบกับความสามารถ โดยในปี 2025 นี้ราคาชุดหนึ่งของ S-400 Triumf อยู่ที่ประมาณ 500 ล้านดอลลาร์ ซึ่งครอบคลุมทั้งระบบเรดาร์ศูนย์ควบคุมและแท่นยิงพร้อมขีปนาวุธ ซึ่งถือว่าไม่แพงเมื่อเทียบกับประสิทธิภาพในการป้องกันภัยทางอากาศระดับสูงเช่นนี้ ปัจจุบันมีหลายประเทศที่ซื้อหรือกำลังเจรจาเพื่อจัดหาระบบ S-400 เช่นจีน อินเดีย ตุรกี และอาจรวมถึงอีกหลายประเทศในแถบตะวันออกกลาง แม้ว่าการซื้อระบบนี้จะถูกกดดันจากบางชาติตะวันตก แต่ด้วยความสามารถที่เหนือกว่าคู่แข่งอย่าง Patriot หรือ THAAD จึงทำให้ S-400 ยังคงเป็นที่ต้องการในตลาดอาวุธโลก และสำหรับการอัปเกรดใหม่ในปี 2025 นี้ยังมีรายงานว่ารัสเซียอาจเพิ่มระบบ AI เพื่อช่วยตัดสินใจและตอบโต้เป้าหมายได้อัตโนมัติมากยิ่งขึ้น เสริมความสามารถแบบเรียลไทม์ในสนามรบที่เปลี่ยนแปลงตลอดเวลา และนั่นคือทั้งหมดเกี่ยวกับ S-400 Triumf ปี 2025 ที่เราอยากแบ่งปันในวันนี้ หากคุณชอบคลิปแบบนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อไม่พลาดคลิปใหม่จากไทยออโต้วิทแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีขอรับ